สวัสดีตอนเช้าครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้ครับอากาศดีสบายครับซักผ้าเสร็จก็ รอเอาไม้ไปลงกันครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับ สวัสดีสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวรถบรรทุกฮะ เมื่อคืนฝนตกแรงฮะ ไปใส่ไม้อยู่อำเภอม่วง 30 มานะครับ น้ำหนักไม่ได้นะฮะ แต่ว่าก็ 30 ตันขึ้นอยู่ฮะน้ำหนักสุทธิเนาะ นี่ครับ พอดีซักผ้าเสร็จจะไปออกหาซื้อข้าวกินกับป๋านะฮะ ก็นี่ฮะชีวิตคนขับรถบรรทุกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นี่จะเป็น ที่โรงสีนะฮะ ใส่ไม้ยูคาท่อนมาฮะจะมาทำการลงที่บริษัทตัวเองนะครับ ก็จะทำการสับ ไม้ประมาณ2 โมงกว่า เดี๋ยว เราก็ไปหาซื้ออะไรกินกันเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า วันนี้จะใส่ได้กี่พ่วงกันดีรถ <laughs> นี่แหละครับก็ทักทายตอนเช้าครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฮะ นี่แหละครับนี่แหละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ครับผม ครับ ไปหาของกินนะครับ ทักทายเหมือนเดิมครับ ก็จะทำการ เอารถไปรอช่างตอนเช้าครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านฮะ นี่ครับ ป๋าแกเดิน เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวแกครับ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกัน วันนี้อยู่กันสองคนนะฮะสองคัน คันหลังจอดอยู่วารินอุบลนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกองเปลือกไม้นะครับ นี่นะครับ ไปเอารถไปจอดกันครับ ครับหลังจากเอารถไปชั่งมาแล้วแล้วก็นี่ฮะ หาข้าวหาปลากินนะครับ ก็รอลงสินค้ากันครับนี่ฮะตามภาษาฮะ อันนี้จะเป็นอู่ซ่อมบำรุงนะฮะทางบริษัท นี่แหละครับ ก็จอดรอลงสินค้ากันนะฮะ ก็กินข้าวกินปลาไปครับพักผ่อนครับมาฮะทานข้าวด้วยกันตอนเช้าครับ สวัสดีนะครับ